รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสยาวค่ะ เป็นเดรสผ้ายืดวูลเวฟนะ เนื้อผ้าค่ะพี่จะมีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยนะคะ พี่ใส่ได้ยาวๆเลยเนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่ผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดนะ ตัวนี้นะคะพี่งานจะเป็นคอปกแบบนี้ซิปรูดได้จริงนะ แล้วก็แต่งมุกตุ้งติ้งแบบนี้เลยงานน่ารักมากๆ แขนใหญ่ใส่สบายนะคะ พี่เป็นของสาวอวบนะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างเลยนะคะ พี่กระเป๋าลึกนะ ใช้งานได้จริงมีกระเป๋าทั้งสองข้าง ส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายให้อย่างดีค่ะ ผ้ายืดวูลเวฟนะตัวนี้เนื้อผ้านะพี่ผ้าดีมากๆใส่ยาวๆเลยเนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่ผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีด ผ้าดีมากๆ ผ้าคุ้มเลยตัวนี้นะคะ พี่ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้า สี่สิบแปด ค่ะ ความยาว สี่สิบเก้า นิ้วงานเป็นชุดเดรสยาวนะพี่แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปค่ะ ถึงใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆ งานเป็น free size มีไซส์เดียวนะคะ พี่ให้พี่แค่ สองสองเก้า เท่านั้น พี่เอาไปแค่ สองสองเก้า ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจค่ะ เราไลฟ์อยู่กับแสง สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่สั่งนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่รับสีนี้ค่ะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะ ตัวนี้พื้นจะเป็นสีขาวนะ และลายจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ตัวนี้เรียกสีขาวค่ะ พี่งานมีสองสีนะ และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ตัวนี้จะเรียกสีชมพูนะ พื้นจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ พี่และลายเป็นแบบนี้นะ ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะ ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บอกเพิ่มรุ่นนี้ชุดเดรสยาว ผ้าดีมากๆ เป็นผ้ายืดวูลเวฟเนื้อผ้าดีมากเลย เนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบาย ผ้าไม่มีซับใน เนื้อผ้าไม่ต้องรีด ตัวนี้ให้พี่แค่ สองสองเก้า เท่านั้น ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะ พื้นเป็นสีชมพูและลายเป็นแบบนี้นะคะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้ถ้าพี่รับพี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะ พี่พื้นจะเป็นสีขาวนะ และลายเป็นแบบนี้สวยมากๆค่ะ พี่เอาไปแค่ สองสองเก้า เท่านั้น งานมีสองสีนะคะ พี่ตัวนี้นะ สีชมพูกับสีขาวนะ รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นชุดเดรสยาวค่ะ เป็นเดรสผ้ายืดวูลเวฟนะ เนื้อผ้าค่ะ พี่จะมีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยนะคะ พี่ใส่ได้ยาวๆเลย เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่ผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดนะ ตัวนี้นะคะ พี่งานจะเป็นคอปกแบบนี้ซิปรูดได้จริงนะ แล้วก็แต่งมุกตุ้งติ้งแบบนี้เลยงานน่ารักมากๆ แขนใหญ่ใส่สบายนะคะ พี่เป็นของสาวอวบนะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างเลยนะคะ พี่กระเป๋าลึกนะ ใช้งานได้จริงมีกระเป๋าทั้งสองข้าง ส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายให้อย่างดีค่ะ ผ้ายืดวูลเวฟนะตัวนี้เนื้อผ้านะพี่ผ้าดีมากๆใส่ยาวๆเลยเนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่ผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีด ผ้าดีมากๆ ผ้าคุ้มเลยตัวนี้นะคะ พี่ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้า สี่สิบแปด ค่ะ ความยาว สี่สิบเก้า นิ้วงานเป็นชุดเดรสยาวนะพี่ แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปค่ะ ถึงใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆ งานเป็น free size มีไซส์เดียวนะคะ พี่ให้พี่แค่ สองสองเก้า เท่านั้น พี่เอาไปแค่ สองสองเก้า ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจค่ะ เราไลฟ์อยู่กับแสง สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่สั่งนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่รับสีนี้ค่ะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะ ตัวนี้พื้นจะเป็นสีขาวนะ และลายจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ตัวนี้เรียกสีขาวค่ะ พี่งานมีสองสีนะ และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ตัวนี้จะเรียกสีชมพูนะ พื้นจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ พี่และลายเป็นแบบนี้นะ ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะ ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บอกเพิ่มรุ่นนี้ชุดเดทยาว ผ้าดีมากๆ เป็นผ้ายืดวูลเวฟเนื้อผ้าดีมากเลย เนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบาย ผ้าไม่มีซับใน เนื้อผ้าไม่ต้องรีด ตัวนี้ให้พี่แค่ สองสองเก้า เท่านั้น ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะ พื้นเป็นสีชมพูและลายเป็นแบบนี้นะคะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้ถ้าพี่รับพี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะ พี่พื้นจะเป็นสีขาวนะ และลายเป็นแบบนี้สวยมากๆค่ะ พี่เอาไปแค่ สองสองเก้า เท่านั้น งานมีสองสีนะคะ พี่ตัวนี้นะ สีชมพูกับสีขาวนะ